ฮะแขนเป็นไรคะ
คุณหมอให้ใส่เฝือก
เฝือกเขาเรียกเฝือก
แต่พอเอ็กซเรย์เสร็จอะมันแบบว่ากระดูกมันแบบว่าหุบเข้าไป
ใช่กระดูกมันหุบ สวัสดีค่ะวันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มารีวิวแขน
รีวิวแขนเหรอแขนเป็นอะไรอ่ะ ฮะแขนเป็นอะไรคะ
คุณหมอให้ใส่เฝือก
เฝือกเขาเรียกเฝือก พี่เมาส์นะคะโหนของเล่นแล้วก็เอา
ผลบา
ใช่เอาข้อเขาเรียกอะไรข้อมือลงก็เลย
ลง
หักเลยใช่ไหมตอนแรกบวมเนาะตอน
แต่พอเอ็กซเรย์เสร็จอะมันแบบว่ากระดูกมันแบบว่าหุบเข้าไป
ใช่กระดูกมันหุบใช่ปะแล้วคุณหมอบอกว่าอะไรนะคะ
กระดูกมันหัก
หรอคะกระดูกหักเลยเนาะ
ก็เลยให้ใส่เฝือกเลย
เลยให้ใส่เฝือกหน่อยขอดูเฝือก
แล้วพอคุณหมอดึงแบบว่าจับตรงนี้กับจับตรงนี้มันแบบว่าดังแก๊กเลย
<laughs> อ๋อคุณหมอจัดกระดูกใช่ไหมคะ
ใช่
คุณหมอจัดกระดูกยังไงนะไหนเล่าเหตุการณ์หน่อย
แบบว่าคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวทำนิดเดียว
ตอนแรกอ่ะคือไปหาคุณหมอก่อนใช่ปะวัดความดันวัดส่วนสูงน้ำหนักใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ไปหาคุณหมอใช่ปะ
เรื่อง
ไอ้คุณพยาบาลบอกว่าไปไหนนะคะ
ไปเอ็กซเรย์
ใช่ไปเอ็กซเรย์ใช่ไหมคะ
แล้วปรากฏว่า พอผลออกมาก็ไปห้องเดิมคุณหมอบอกว่ากระดูกมันบี้
บีใช่ไหมเออเพราะว่าลงผิดท่าตอนแรกแม่คิดว่าเอ็นอักเสบตอนแรกแม่คิดว่าเอ็นอักเสบประคบเย็นก็หายแต่ปรากฏว่าเช้ามาบวมเลยเนาะบวมเออแม่ก็
ใช่ เท่านี้ แต่ตอนนี้ไม่เห็นแล้วนะ
บวมทีนี้หมอก็เลยให้เอ็กซเรย์ค่ะ เออแล้วผลน่ะกระดูกเขาก็เทียบเนาะกระดูกปกติกับกระดูกที่ข้างที่พี่ไวมอเจ็บ ปรากฏว่าแขนหักค่ะใส่เฝือกแต่ก่อนจะใส่เฝือกคุณหมอจัดกระดูกก่อนใช่ไหม
จัดกระดูกแบบก็
เออ
แม่ให้เขาแม่เข้าไปด้วยแล้วเขาให้สติกเกอร์หนูมาด้วยรางวัลคนเก่ง
เก่งมากอืม
แล้วหนูไม่ได้ร้องนะหนูหัวเราะแทนฮ่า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 
หรอแต่ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นมาก
โอเค โอเค อ๋ออันนี้คุณหมอเขาให้เป็นแบบว่าที่ห้อยแขนเป็นห้อยแขนช้างน้อยคุณหมอเขาก็แบบว่าเออไปโรงเรียนเผื่อห้อยแขนแต่ว่าไวมออยากห้อยไหมคะ
ช้างน้อย อย
อ๋ออยากเหรอคะโอเค
ากจะไม่บอกหมอ
เหรอ
มันชูไม่ได้มันติด
โอเคไม่เป็นไร
แล้ว
เก่งมากเก่งมากไม่เจ็บเนาะ เจ็บไหมไม่เจ็บเนาะ
ไม่เจ็บ
โอเค งั้นหายไวๆนะคะ ไม่คราวหลังก็เวลาโหนของเล่นน่ะดูดีๆมันสูงมากเลยที่พี่ใบมองตกอ่ะ
ทุกทีมันตอนที่หนูตกหนูใช้ขาลง
เออแต่ตอนนี้พลาดแต่ตอนนู้นพลาดเนาะเมื่อวานพลาด
ไม่ได้ตั้งท่า
ไม่ได้ทั้งท่าใช่ ก็เลยพลาดลงพื้นเลยโอ้
ลงแบบนี้เลย
โอเค ลงแบบนี้เลยใช่ไหม
แล้วก็ไปเดินไปแม่หนูเจ็บ
อืม
มือ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายค่ะคราวหลังก็เล่นระวังระวังนะคะ โอเควันนี้ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย